ทุกวันคุณบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม แต่พรุ่งนี้เป็นเพียงคำลวงตา เป็นภาพมายาที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีที่ยังไม่ได้ลงมือทำ ความจริงคือทุกวินาทีที่สูญเปล่า ไปเป็นวินาทีที่ไม่มีวันหวนกลับมา ขณะนี้มีคนอื่นกำลังเดินหน้าไปในขณะที่คุณยังลังเล พวกเขากำลังลงมือทำ กำลังคว้าโอกาส กำลังก่อร่างสร้างชีวิตที่คุณบอกว่าอยากได้ ถ้าคุณยังรอต่อไปคุณจะได้แต่มองพวกเขาประสบความสำเร็จ ในขณะที่คุณยังคงย่ำอยู่กับที่ ความแตกต่างระหว่างคุณกับพวกเขาคืออะไร พวกเขาเริ่มต้นแล้ว หยุดรอได้แล้ว เริ่มต้นตอนนี้เลย ความกลัวกระซิบข้างหูคุณชักจูงให้คุณอยู่ในที่ที่ปลอดภัย มันบอกคุณว่าคุณยังไม่พร้อมว่าคุณอาจล้มเหลว แต่ความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตาเป็นสิ่งลวงที่ทำให้คุณติดอยู่กับที่ มองไปรอบๆตัวคุณ ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนเกิดจากความกล้าที่จะก้าวผ่านความกลัว หนทางเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้าคือการก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ แน่นอน แต่มันจะคุ้มค่าหรือไม่ ไม่มีข้อกังขา ความกลัวเป็นทางเลือก เลือกที่จะก้าวข้ามมันไป คุณคิดว่าการไม่ทำอะไรเลยไม่มีผลเสีย คุณคิดว่าการรอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่ฉลาด แต่ความไม่ลงมือทำมีราคาที่ต้องจ่าย และมันแพงกว่าความล้มเหลวเสียอีก ทุกครั้งที่คุณลังเลคุณสูญเสียแรงผลักดัน คุณสูญเสียโอกาส คุณสูญเสียเวลาที่ไม่มีวันหวนคืนมาได้อีก โลกยังคงเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ว่าคุณจะลงมือทำหรือไม่ก็ตาม และคนที่ลงมือทำ พวกเขาทิ้งคุณไว้ข้างหลัง หยุดประเมินค่าความไม่ลงมือทำต่ำเกินไป ความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการไม่เคยลองเลย ทุกวันคุณบอกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้เป็นเรื่องโกหก มันเป็นภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้น เพื่อให้เหตุผลกับความไม่ลงมือทำของเรา ความจริงคือทุกวินาทีที่สูญเปล่า เป็นวินาทีที่คุณไม่มีวันได้กลับคืนมา ตอนนี้มีคนอื่นกำลังก้าวไปข้างหน้าในขณะที่คุณยังลังเล พวกเขากำลังลงมือทำกำลังคว้าโอกาสและกำลังสร้างชีวิตที่คุณบอกว่าอยากมี ถ้าคุณยังคงรอคุณจะได้แต่มองพวกเขาประสบความสำเร็จในขณะที่คุณยังคงติดอยู่ที่เดิม ความแตกต่างระหว่างพวกเขากับคุณคืออะไร พวกเขาเริ่มลงมือทำแล้ว หยุดรอคอย เริ่มเดี๋ยวนี้ คุณเอาแต่รอให้ใครสักคนอนุญาต รอสัญญาณรอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบรอให้ใครสักคนเชื่อในตัวคุณ แต่จะไม่มีใครมาช่วยคุณ จะไม่มีใครยื่นความสำเร็จให้คุณ คนเดียวที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ก็คือคนที่กำลังจ้องกลับมาหาคุณในกระจก คุณต้องรับผิดชอบต่อความฝันของตัวเอง คุณต้องรับผิดชอบต่ออนาคตของตัวเอง วินาทีที่คุณยอมรับความจริงนี้คือวินาทีที่คุณเริ่มควบคุมชีวิตของตัวเอง หยุดรอ ลงมือทำ พลังทั้งหมดอยู่ในมือของคุณ แรงจูงใจจางหายไปแต่ระเบียบวินัยคงอยู่ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกฮึกเหิมในทุกวัน แต่มันคือการลงมือทำแม้ในวันที่คุณไม่อยากทำ แชมเปี้ยนถูกสร้างขึ้นจากนิสัยไม่ใช่อารมณ์ ขณะที่คนอื่นรอให้ตัวเองรู้สึก พร้อมคนที่มีวินัยลงมือทำทันที พวกเขาไม่ต่อรองกับข้อแก้ตัว พวกเขาลงมือทำ และเมื่อเวลาผ่านไปวินัยนั้นกลายเป็นพลังพิเศษของพวกเขา ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเริ่มจากการควบคุมวินัยให้ได้ก่อน จงแสดงตัว ทุกวัน ไม่มีข้อยกเว้น คุณไม่จำเป็นต้องก้าวกระโดดครั้งใหญ่เพื่อก้าวหน้า ทุกความสำเร็จยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆที่สม่ำเสมอ การออกกำลังกายหนึ่งครั้ง หนึ่งบทเรียน หนึ่งความพยายามเพิ่มเติม มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนแต่เกี่ยวกับว่าคุณยังคงเคลื่อนที่ต่อไป แรงผลักดันเกิดขึ้นเมื่อคุณปฏิเสธที่จะหยุด หยุดหมกมุ่นกับเส้นชัยแล้วโฟกัสที่ก้าวต่อไป สิ่งเล็กๆที่คุณทำในวันนี้จะกลายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ก้าวต่อไป ผลักดันต่อไป ทุกข้ออ้างที่คุณสร้างขึ้นคือคำโกหกที่คุณบอกตัวเอง ฉันไม่มีเวลา โกหก ฉันเหนื่อยเกินไป โกหก ฉันจะทำมันทีหลัง โกหก ความจริงคืออะไร คุณมีเวลา คุณมีพลังงาน คุณแค่ไม่มีความมุ่งมั่น คนที่ประสบความสำเร็จไม่สร้างข้ออ้างพวกเขาปรับตัว พวกเขาหาทางแก้ไข พวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับข้อจำกัด หยุดโกหกตัวเอง เผชิญหน้ากับความจริงควบคุมชีวิตของคุณและทำในสิ่งที่ต้องทำ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันไม่ใช่สัญญาณให้หยุดแต่มันคือบทเรียนเป็นก้าวสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ทุกเรื่องราวแห่งความสำเร็จยิ่งใหญ่ล้วนสร้างขึ้นจากความล้มเหลว ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้คืออะไร ผู้ชนะไม่ยอมแพ้พวกเขาก้าวต่อไป พวกเขาใช้ความล้มเหลวเป็นเชื้อเพลิง พวกเขาเรียนรู้ปรับตัวและเติบโตให้แข็งแกร่งขึ้น หยุดกลัวความล้มเหลว เริ่มยอมรับมัน เพราะทุกความล้มเหลวจะพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง ไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการมองย้อนกลับไปแล้วรู้ว่าคุณปล่อยให้ศักยภาพของตัวเองสูญเปล่า ความเจ็บปวดจากวินัยเป็นเพียงชั่วคราว แต่ความเจ็บปวดจากความเสียใจจะอยู่กับคุณตลอดไป ตอนนี้คุณมีทางเลือกผลักดันตัวเองผ่านความลำบากหรืออยู่ในความสบายแล้วเสียใจในภายหลัง ลองจินตนาการว่าตัวคุณเองในอีกหลายปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ตัวคุณในอนาคตจะพูดว่าอะไร พวกเขาจะขอบคุณคุณที่ลงมือทำหรือไม่ หรือพวกเขาจะผิดหวังที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย เลือกให้ถูกต้องตั้งแต่วันนี้ อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำตอนนี้ เครื่องมือที่แข็งแกร่งที่สุดที่คุณมีคือจิตใจของคุณ หากคุณควบคุมความคิดของตัวเองได้คุณก็สามารถควบคุมความเป็นจริงของตัวเองได้ ความสงสัยความกลัวและความคิดด้านลบล้วนเป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในหัวของคุณเอง และหนทางเดียวที่จะชนะคือการเข้าควบคุมวิธีคิดของตัวเอง เติมจิตใจของคุณด้วยความคิดเชิงบวก ฝึกตัวเองให้มองเห็นความท้าทายเป็นโอกาส ในช่วงเวลาที่คุณควบคุมจิตใจของตัวเองได้คุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้เช่นกัน ความสำเร็จไม่ได้ได้มาฟรี ฮ่าฮ่า มันต้องแลกด้วยเวลาความพยายามและการเสียสละ คุณต้องเต็มใจจ่ายราคานั้น ค่ำคืนที่ยาวนานเช้าที่ต้องตื่นแต่เช้าวินัยความล้มเหลว สิ่งเหล่านี้คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความยิ่งใหญ่ คนส่วนใหญ่ไม่ยอมเสียสละ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จ คุณเต็มใจทำทุกอย่างที่จำเป็นหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ใครบางคนจะแย่งที่ของคุณไป ความสำเร็จเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ อดีตของคุณไม่ได้กำหนดตัวคุณเอง ความผิดพลาดของคุณไม่ได้เป็นเจ้าของคุณ ขีดจำกัดเดียวที่คุณมีคือขีดจำกัดที่คุณยอมรับ ถึงเวลาที่ต้องปลดปล่อยตัวเอง หยุดปล่อยให้ความล้มเหลว และความกลัวในอดีตฉุดรั้งคุณไว้ คุณมีพลังที่จะเขียนเรื่องราวของตัวเองใหม่ ทุกวันคือโอกาสใหม่ แต่คุณต้องคว้ามันไว้ ปล่อยวางอดีต ก้าวเข้าสู่อนาคตของคุณ พวกเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ ว่าคุณไม่เก่งพอ ไม่แข็งแกร่งพอ ไม่ฉลาดพอ พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาคิดผิด ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการกระทำ ให้ความสำเร็จเป็นการล้างแค้นของคุณ ทุกอุปสรรคทุกความสงสัยทุกคำดูถูกล้วนเป็นเชื้อเพลิง ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ก้าวข้ามขีดจำกัด แสดงให้โลกเห็นว่าคุณทำจากอะไร